Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สาม ระเบิดความมันกันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดยในสนามนี้นักแข่งจากทีม Toyota Racing Star Team ขึ้นโพเดียมกันถึง สอง คนด้วยกัน บรรยากาศในช่วงเช้าครับ เต็มไปด้วยความคึกคักพร้อมกิจกรรมมากมายจาก Toyota และพาร์ทเนอร์ที่ขนของรางวัลมาแจกให้กับแฟนๆ Toyota Gazoo Racing ได้ร่วมสนุกกันตลอดทั้งวัน พร้อมแจกความสดใสให้ผู้เข้าชมงานด้วยบรรดาพริตตี้ชื่อดังจากทั่วประเทศ โดยในสนามนี้ครับได้รับเกียรติจากมิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และนายศุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ร่วมกับนายเนวินชิดชอบ ประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต และผู้แทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้าในจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน โตโยต้าใช้แนวคิด From Circuit to the Road จากสนามแข่งสู่ท้องถนน เพราะเราเชื่อว่าถนนสร้างคนและคนสร้างรถ เราจึงใช้สนามแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตเป็นเสมือนสนามทดสอบในการพัฒนาคนและพัฒนารถ เพื่อตอบสนองปรัชญา Make Ever Better Car สร้างสรรค์ยนตกรรมที่ดีขึ้น โดยการแข่งขันรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport เป็นการแข่งขันระดับ One Make Race ที่ได้รับความสนใจจากนักแข่งมากที่สุด โดยรถแข่งเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง หกสิบห้า คัน และนี่คือบันไดสำคัญในการสร้างนักแข่งหน้าใหม่เข้าสู่วงการ มีนักแข่งชื่อดังแจ้งเกิดจากการแข่งขันรายการนี้มามากมายสำหรับผลการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สาม จังหวัดบุรีรัมย์ รุ่นยาริส One Make Race Division หนึ่ง แชมป์ประจำสนามตกเป็นของภูริพัฒน์เวชวงศ์เตชาวัฒน์นะครับ หมายเลข หกสิบแปด จากทีม ที เอ็ม ซี Drive หกสิบแปด by วุฒิบางบอน สาม นะครับ ในขณะที่อันดับ สอง ตกเป็นของไอตันครับ อัศดาธรหมายเลข ห้าสิบเอ็ด จากทีมลินมอเตอร์สปอร์ต อันดับ สาม ดาราหนุ่มฟอร์มดีจาก Toyota Racing Star Team ครับ ปังปอนอัครวุฒิมังคลสุดครับ หมายเลข สิบ อันดับที่ สี่ เป็นของธนากรเลี้ยวภัยรัตน์ครับ หมายเลข ยี่สิบสอง จากทีม เอช ซี by สิทธิผล และอันดับที่ ห้า บุญโชคธีละถาลากรครับ หมายเลข สิบห้า จากทีม Nexus เอช จี อาร์ Racing Team by พี เอ็ม ซี ห้าสิบสอง ส่วนรุ่นยาริส One Make Race Division สอง ครับ แชมป์ประจำสนามตกเป็นของพันพัฒน์พันซับครับ หมายเลข สามสิบสี่ อันดับ สอง เป็นของทิตินัทภูมิรินครับ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด และอันดับที่ สาม ภูวพลทวีไกลกุลครับ หมายเลข สี่สิบห้า จากทีม Nexter เอช วาย บี Motul by ที ที อาร์ อันดับที่ สี่ ปวิทชาติครับ รัตการกูล หมายเลข เก้าสิบเอ็ด จากทีม Foresta Nexter by พี ที เอส Racing และอันดับที่ ห้า Alex Gokos ครับ หมายเลข ห้าสิบเจ็ด จาก Bendic เอส อาร์ ที Racing Team ต่อเนื่องกับรายการแข่งขันของนักแข่งสาวสวยครับ ยาริส เอทีฟ Lady One Make Race แชมป์ประจำสนามตกเป็นของสิริภากรแยบยนต์ครับ หมายเลข หนึ่งหกแปด จากทีม ที เอ็ม ซี Drive หกสิบแปด by วุฒิบางบอน สาม ตามมาด้วยอันดับ สอง ครับ สาวิตรีกวางแก้ว หมายเลข หนึ่งสามแปด จากทีม Compact Base Super Cup Racing Team อันดับที่ สาม ครับ ปริยวดีพฤติสาร หมายเลข หนึ่งสามห้า จากทีม Smile Nexter Lux Service Racing Team อันดับ สี่ ครับ ปันนลินทวยเดช หมายเลข หนึ่งสองแปด จากทีมไกซูอาร์มอเตอร์สปอร์ต ทีม Nexter by Lux Service และอันดับที่ ห้า ครับ เป็นของดาราสาวรุ่นใหม่ไฟแรงจาก Toyota Racing Star Team น้องมีย่าพิชชาทองเจือ ตามมาด้วยรุ่นไฮไลท์ครับ Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race รายการแข่งขันสุดเร้าใจกับสุดยอดสมรรถนะของ Corolla Altis จี อาร์ Sport โดยแชมป์ประจำสนามนี้นะครับ ตกเป็นของอากิครับ จิตรานุวัฒน์หมายเลข เก้า จากทีม วาย เค Motorsport ตามมาด้วยนรรัตน์ครับ อภิวาทหมายเลข ยี่สิบห้า จากทีม Compact Base Super Cup Racing Team และอันดับที่ สาม ได้แก่ทยาพลคงสุวรรณครับ หมายเลข สี่สิบห้า อันดับ สี่ เป็นของสิตาวีลิ้นนัทรักษ์ครับ หมายเลข แปดสิบเก้า จากทีม Nexter Race Club สิงห์สิทธิผล และอันดับที่ ห้า ตกเป็นของเคนทาโร่ชิบะ หมายเลข สาม จาก โอ อาร์ ซี Racing ปิดท้ายการแข่งขันสนามที่ สาม ด้วย Hilux Revo One Make Race การแข่งขันเจ้ากระบะโชว์สมรรถนะเหนือชั้นของเครื่องยนต์ จี ดี Super Power สองพันสี่ร้อย ซีซี ที่ทนทานทั้งในสนามแข่งและการใช้งานจริง ผลการแข่งขันปรากฏว่าแชมป์ประจำสนามตกเป็นของเมฆรัตคีตากาลันตานนท์ครับ หมายเลข เก้าสิบแปด จากไกซูอาร์มอเตอร์สปอร์ตทีม Nexter by Lux Service อันดับ สอง ได้แก่จูนิชิ คิมุระ หมายเลข สิบเอ็ด อันดับ สาม ได้แก่นิรุตสุจริตครับ หมายเลข สิบเก้า อันดับที่ สี่ ได้แก่พงศธรโอนอ่อน หมายเลข สี่สิบเก้า และอันดับ ห้า ได้แก่ทรีโอพายนภัสโบรเอียนโกครับ หมายเลข ยี่สิบเก้า ทั้งนี้ Toyota Gazoo Racing สอง พันยี่สิบสาม เตรียมส่งต่อความมันอย่างต่อเนื่องในสนามที่ สี่ ที่จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ แฟนๆ มอเตอร์สปอร์ตสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand